ฝุ่นตลบเลยครับโอเคครับสวัสดีครับอยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ โอ้ วิ่งกันอยู่3คันคือเก้าพี่น้อง นี่เล่นจอมปลวกหรือเปล่าเนี่ย จอมปลวกไม่มีต้นไม้ครับ ลอกนาไปด้วยเอาจอมปลวกไปด้วย โอ้ จอมปลวกครับ เป็นจอมปลวกแล้วครับ ลุยครับลุยอย่างเดียวครับ โอ้มีแต่รากไม้เลยคริส มีแต่รากไม้เลยครับ อุ้ย แม่มัน โอ้เร็วจัดครับ ถ้าใครได้สัมผัส กลิ่นจอมปลวกนี่มันบอกไม่ถูกนะพี่น้อง มันจะเป็น แหมมันจะเป็นกลิ่นรากไม้ แล้วก็เป็นกลิ่นดินยังไงไม่รู้ มีต้นเขาเรียกต้นอะไรวะเนี่ย มีตอไม้ไหมวะ น่าจะไม่มีครับ นี่แบบนี้นี่เอาไปปลูกผักดีนะครับเนี่ย รากไม้เยอะไปหน่อย คุณแม่บ้านคุณแม่เรือนฮะ ใครชอบปลูกผักเนี่ยได้ดินจอมปลวกไปนี่อย่างแจ๋วเลยนะพี่น้อง ดูครับ จวดจวดเลย สายลุยครับ ว้าเองก็เอาใบไม้ออกก่อนไอ้ปลื้ด โอ้ใจคอจะตักไปอย่างเดียวเลยครับ <laughs> อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง ไปได้ครับไปได้ แจ๋ว โอ้ไม่มีรถไถเนาะ โอ้ท้ายระเบิดอีกเอา ท้ายระเบิดอีกหมอตาลเอา ราดไปเต็มทางอ่ะ ทางมีแต่ร่องรถเกี่ยวครับเนี่ย เป็นร่องรถเกี่ยวเป็นร่องเป็นร่องเลย ต้องถอยตามแนวครับถ้าถอยตัดร่องไม่ไหวครับ จอมปลวกไม่มีต้นไม้นะพี่น้องนี่ สับครับ สับไปสับไปสับไปเรื่อยๆ โอ้มีตอไม้แห้งอยู่ตอหนึ่งครับ โอโดเลย อุ้ย เอาโดนกิ่งไม้ครับ โอ้เหมือนฝนจะมานะพี่น้อง ดูอ่ะ มันเล่นเราแน่ <laughs> ฝนมันเล่นเราแน่ครับ ใส่ดินจนเตลิดรถวะ โอ้ยก็ใส่มาแต่ทางนี้เนาะ ต้นอะไรต้นตะโลก ภาษาเขมร ใช่ไหม ต้นอะไรไม่รู้อ่ะ ถ้าภาษาลาวก็เอิ้นต้นพอกครับ ต้นพอกต้นพอก โอ้มีตอไม้แห้งตรงนี้ครับ น่าจะเป็นต้นสะเดา แต่โดนไฟไหม้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว เล่นจอมปลวกแล้วครับ ทำอะไรวะ หงายท้องครับหงายท้อง ตอแห้งครับ เฮ้ยมันมีผึ้งนี่ ผึ้งอะไรอยู่ในดินนะพี่น้อง เจอของดีครับ ไอ้คริสเดี๋ยว เนี่ยรังผึ้งเนี่ย เขาเรียกผึ้งอะไรอะผึ้งดินเหรอเฮ้ยเดี๋ยว เนี่ยมันมีเนี่ย ผึ้งเห็นไหมเนี่ย ผึ้ง เขาเรียกผึ้งอะไรวะคริส เจอของดีครับ อุ้ยน้ำหวานเยอะเลยคริส มันหยดติ๊งๆเลยอะ เนี่ย มันกินได้ไหม อุ้ย
โอ้ยพี่น้องโอ้ย
เนี่ยเองดูนะเนี่ย เฮ้ยมันกินได้ไหมเนี่ย
ใส่น้ำมันอ่ะ
นี่น้ำมันเนี่ยลองจิ้มดูดิ เอาจริงไม่รู้มันกินได้หรือเปล่านะผมว่ามันกินได้นะ
มันจะหวานเนาะ
หวานเองชิมดิ
เอาออกมาดิ
ไปเรียกลองเป๊กมาลองเป๊กรู้
เดี๋ยวเราไปกันมันจะรู้จะความอีก
อะ ลองเป๊กรู้ เจ้าของดีครับพี่น้อง เดี๋ยวชิมดูก่อนดิ อุ้ยอย่างหวานเลยคริสเออ
น้ำหวานน้ำหวาน น่าจะก็ลิ้นได้
ฮะ เออ ผึ้งอะไรเขาเรียกในดินอ่ะมันอยู่ในดินหวานไหม
เกี่ยวเลยอ่ะ
เฮ้ยไปเอาอะไรมาใส่ไป เนี่ยดูอ่ะน้ำหวานมันเต็มเลยเนี่ย ดูนะพี่น้องแบบเยิ้มๆอ่ะ อุ้ยหวานมากเลยอ่ะ
ไอ้พึ่งอะไรมันเงี้ย
มันกินได้ไหม เออ เนี่ยดูน้ำหวาน ฮะฮะ เฮ้ยงู เฮ้ยตกใจหมด งูอะไร
งูเกาเกากู
เฮ้ยงู เฮ้ยงูเห่าดิ งูเห่าดิขึ้น โอ้ยงูเห่าครับ
ห้อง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 
อุ้ย เจอของดีครับพี่น้อง
จวดญาติ
เฮ้ยเห่าจริงๆเลยนั่นน่ะ เอออะไรแต่น้ำผึ้งน้ำผึ้งทำเอ๊ะไม่ให้ อุ้ยเห่าแท้ๆเลยนะพี่น้อง
ไปอะไรยังอ่ะ
ฮะ
ไปยังอ่ะ
นู่นน่ะไปยังไงอ่ะเห็นไหมน่ะ
ไปได้ไงอ่ะ
โอ้ ไอ้คริสเราเอาปุ้งกี้ตักมันดิมันจะยกหัวงี้ไหม
ไม่กล้าละ
ฮะ
กลัวงูดิ
กลัวเหมือนกันเลยเนาะเอ็งอยู่บนแมคโครเอ็งกลัวอะไร
แล้วตักใส่ไปยูทูบเบอร์จักหน่อยดิ จัดหน่อยดิ
อุ้ยงูเห่าจริงด้วยครับพี่น้อง เฮ้ย <laughs> โอ้ยมัวแต่น้ำผึ้งน้ำผึ้ง โอ้ย กล้องก็ไม่โฟกัสด้วยเมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับ โอ้ยเราเจองูเห่าครับพี่น้อง นี่อะไรแต่น้ำผึ้งน้ำผึ้งหน่วยแรง โอ้ไม่รู้ไปไหนแล้วอยู่ในนี่แหละ น่าจะยังไม่ไปไหนหรอก เราต้องปล่อยให้เขาไปที่อื่นนะครับ เอาไว้แบบนี้อันตรายครับ ไหนวะ น่าจะอยู่ในซุ้มนี่ครับ เราต้องปล่อยเขาไปครับเขาน่าจะอาศัยอยู่ในจอมปลวกนี่แหละ แหม มัวแต่พาเพื่อนๆดูไอ้รังผึ้งครับ เดี๋ยวผมขอส่องดูก่อนนะครับ โอ้นู่นขึ้นไปนู่นขึ้นแล้ว นู่นครับเห็นไหมเห็นไหม อุ้ยเข้าไปในดินคืนแล้วครับเข้าไปในรู เห็นไหมครับพี่น้อง โอ้ดีแต่ลองเป๊กเห็นนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว ดีแต่แม็กมองเห็นนะเมื่อกี้ ไอ้รังผึ้งนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับ <laughs> มันอยู่ในดินครับพี่น้อง ไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะออกมาหาผมไหมวะเนี่ย อย่านะเว้ย ทางใครทางมันเด้อพี่น้องเด้อ เราไม่ได้ตั้งใจจะมาบุกรุกครับ <laughs> เราทำงานครับผม หมอตาลมาแล้ว น้ำผึ้ง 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 เฮ้ยมันจะออกมานี่ไหมวะ มันจะลอยมาหนีด้วย ไปว่าเป็นทีบด้วยนี่ ไอ้ผึ้งแบบนี้อยู่ในดินนี่ผมเคยเห็นเขาหาอยู่นะครับ แต่พอดีเรารื้อต้นนี้มาเจอพอดี เจอฮอดงูเห่าไหมพี่น้องไหม โอ้ ผึ้ง เนี่ย เจองูเห่า <laughs> มัวแต่นับผึ้งนับผึ้งนี่ เกือบแตดแมทแล้วครับพี่น้อง มันไปไหนแล้ววะน่าจะมุดมุดอยู่แถวๆนี้แหละ อู้น้ำผึ้งหยดติ๋งๆเลยครับ เฮ้ย อย่านะเว้ย <laughs> อย่าเกันนี่ เอาเราจะให้ <coughs> เขาตักดินออกไปก่อนแล้วกันครับ ขอปล่อยให้เขาไป เดี๋ยวจะ ไล่ให้เขาไปอยู่ที่ของเขาแล้วกันเนาะ ไม่เอาดีกว่าวะ <laughs> ต่างคนต่างอยู่ไปครับไม่กล้าเสี่ยงครับพี่น้อง จริงๆเมื่อกี้ไม่เห็นงูนะครับ พากันดูแต่น้ำผึ้งอย่างที่เห็นเนี่ย พากัน นี่น้ำผึ้งอยู่เมื่อกี้มันเป็นผึ้งดินอ่ะพี่น้องไม่รู้เรียกผึ้งอะไรเนาะ พอดี แม็กซ์จวดมองเห็นพอดีครับว่างูโอ้ วิ่งกระเจิงเลยพี่น้อง <laughs> โดนงูเห่าอีกพี่น้องโอ้ อันตรายครับ เอา โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันว่า <coughs> เดี๋ยวจะลองให้เสียคลิปเคลียร์ตรงนี้ว่าจะเจอไหม เดี๋ยวเราจะไล่ให้เขาไปที่อื่นแล้วกันเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันครับ รอติดตามกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ